เขมรนะครับผมเนาะแทบหัวหดพี่น้องครับเมื่อเห็นแบบนี้นะครับผมอาวุธนะครับเรื่องของเครื่องบินรบทุกคนเนาะหรือว่าอาวุธ ทำลายล้างนะครับของประเทศไทยนะครับ มีหลายร้อยลำทุกคนโอ้โหนะครับพี่น้อง ยิ่งค้นหานะครับเกี่ยวกับลานอาวุธเนาะยุทโธปกรณ์ของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นจรวดทุกคน ดี ที ไอ หนึ่ง จี แล้วก็รถถังนะครับปืนใหญ่ ซีซ่านะครับพี่น้องแล้วก็เรื่องของเครื่องบินรบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกิฟเฟนนะครับผมหรือว่า เอฟ สิบหก อ่า เอฟ ห้า อี นะครับเป็นเครื่องบินรบที่ทำลายล้างนะครับผมเนาะงานนี้ นะครับเขมรดูดูอย่างนี้แล้วนะครับพี่น้องยังจะกล้าเหิมเกริมกับไทยหรือเปล่านะครับผมนะครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีสบายดีนะครับพี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับผมที่เขามาติดตามรับชมเนาะ เมื่อนี้ถือว่าเป็นเรื่องเล่านะครับที่ผมอยากอ่าถ่ายทอดให้ดูเนาะคือเห็นนะครับช่องของคนไทยที่เขานะครับทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องบินรบของประเทศไทย โอ้โหนะครับพี่น้องเพิ่งเห็นนะครับพี่น้องผมก็บ่คิดว่าเครื่องบินรบประเทศไทยจะหลายขนาดนี้ครับพี่น้อง รวมแล้วนะครับประมาณห้าร้อยกว่าลำทุกคนว้าทุกคนเลย คือมหาศาลนะครับผมเนาะขนาดเครื่องบินรบลำเดียวนี่ครับอย่าง เอฟ สิบหก นี่ก็หลายหลายล้านนะครับหลายล้านหลายร้อยล้านบาทเลยครับทุกคนเนาะอันนี้คือแบบคือไม่รวยจริงนะครับหรือว่าไม่มีเงินสำรอง ไม่มีเงินทุนระดับอ่าระหว่างประเทศนี้แบบคือซื้อไม่ได้ทุกคน คือซื้อมานะครับจาก สวีเดนบ้างครับผมจากสหรัฐบ้างเนาะอย่าง เอฟ สิบหก นี่ก็จากสหรัฐนะครับกิฟเฟนเนาะพี่น้องก็จากสวีเดนทุกคน เดี๋ยวมาดูกันทุกคนครับเนาะก่อนอื่นขอขอบคุณนะครับจากช่องสิงหาชาแนลนะครับผมที่นำคลิปนี้มา reaction นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับผมเนาะและขออนุญาตด้วยนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเรามานะครับติดตามกันครับพี่น้องว่าเครื่องบินรบประเทศไทยนะครับจะเยอะแค่ไหนนะครับพี่น้องเนาะจะรับมือนะครับ กับ ประเทศข้างบ้านนะครับได้ดีแค่ไหนทุกคน นะครับบอกเลยว่านะครับเครื่องบินรบฝั่งไทยคือแบบนะครับ แรงนะครับพี่น้องเลยเดี๋ยวมาชมคลิปกันทุกคน
การพิจารณาจัดซื้อเครื่องบินรบขับไล่ของกองทัพอากาศไทยหลังจากสหรัฐไม่ขาย เอฟ สามสิบห้า เอ ให้ไทยนั้นเราเคยสงสัยกันไหมว่าจริงๆแล้วเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยนั้นในปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างมีกี่ลำเพียงพอต่อการป้องกันประเทศหรือไม่
นี่ครับ กิฟเฟนทุกคน โคตรโหดนะครับ พี่น้องคนลุกนะครับกิฟเฟน
ในวันนี้ เรามัดรวมมาไว้ให้แล้วกับเช็คขุมกำลังเครื่องบินขับไล่ทั้งหมดของกองทัพอากาศไทย
นี่ทุก
ศักยภาพของกองทัพไทยอยู่ลำดับที่ ยี่สิบสี่ ของโลกจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ประเทศทั่วโลก อ้างอิงจากเว็บไซต์ global firepower dot com เมื่อเทียบเคียงกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนศักยภาพของกองทัพไทยอยู่อันดับที่
กำลังพลเนาะ
สาม ข้อมูลจากการจัดอันดับกำลังทางทหารโดยรวมทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบสาม โดยดูภาพรวมของกองทัพอากาศกองทัพเรือ
ไม่ใส่เน้นๆนะครับเมืองไทยนะครับทุกคน
และกองทัพบก งบการทหารของไทยสูงเป็นอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลก ประมาณ สองแสน ล้านบาท ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา เครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยมีอะไรบ้าง หนึ่ง กริพเพน ยา สามเก้า ซี ทับ ดี
แจมครับ
ผลิตโดยบริษัทซาบของประเทศสวีเดน เป็นเครื่องบินยุคที่ สี่จุดห้า มีทั้งหมด สิบสอง ลำ ประจำการที่กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝูงบินที่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่ แบบที่ สิบแปด กข หรือ เอฟ ห้า เอ ทับ บี ที่มีอายุการใช้งานมานาน ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ทุกลำติดตั้งระบบเครือข่ายข่าวสารทางยุทธวิธี หรือ Technical Data Link ที่มีความก้าวหน้าที่สุดแบบหนึ่งของโลก ระบบดังกล่าวสามารถโอนถ่าย ส่งต่อข้อมูลระหว่างฝูงบินได้ทันที ในระหว่างการทำภารกิจ หรือรับส่งข้อมูลจากเครื่องบินลำอื่น หรือจากกองบัญชาการทางภาคพื้นดิน มีค่าใช้จ่ายในการขึ้นบินต่ำ มีความคล่องตัวสูง ราคาต่อลำ ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท
แรง
สอง เอฟ สิบหก บรรจุเข้าประจำการครั้งแรก เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม ปี สองห้าสามหนึ่ง หรือเมื่อ สามสิบสี่ ปีที่แล้ว เอฟ สิบหก เอ ทับ บี เอ ดี เอฟ เคยประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐมาแล้ว ยี่สิบ ปี ตั้งแต่ปี สองห้าสองสี่ กองทัพอากาศไทยได้จัดซื้อเครื่องบินมือสอง ตั้งแต่ปี สองห้าสี่หก จนถึงปัจจุบัน รวมอายุการใช้งานมากกว่า สี่สิบ ปี เอฟ สิบหก เอ ทับ บี โอ ซี ยู Block สิบห้า ส่งมอบในปี สองห้าสามหนึ่ง และ สองห้าสามห้า รวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ลำ เอฟ สิบหก เอ ทับ บี เอ็ม แอล ยู ย่อมาจาก Mid-Life Update คือการอัปเกรดปรับปรุงในช่วงครึ่งอายุการใช้งาน อัปเกรดทั้งหมด สิบแปด ลำ ในปี สองห้าสี่เก้า โดย เอฟ สิบหก เอ ทับ บี เป็นเครื่องบินยุคที่ สี่ ถึง สี่จุดห้า เป็นเครื่องบินแบบ multirole คือสามารถปฏิบัติการได้หลายรูปแบบ ทั้งภารกิจโจมตี สืบราชการลับ และการลาดตระเวน กระทรวงกลาโหม ได้ตัดสินใจซื้อเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอ ทับ บี ที่ใช้แล้ว จากกองทัพสหรัฐเพิ่มเติมอีก สิบหก ลำ ในราคาลำละ แปดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สี่พันหกร้อย ล้านบาท รวมทั้งสิ้นมี เอฟ สิบหก ประจำการ ห้าสิบเอ็ด ลำ ประจำ สาม กองบิน ได้แก่ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง และ หนึ่งศูนย์สาม กองบิน หนึ่ง นครราชสีมา และกองบิน สี่ ฝูงบิน สี่ศูนย์สาม ตาคีนครสวรรค์ สาม Alpha Jet มีทั้งหมด ยี่สิบ ลำ เป็นเครื่องบินรบที่ฝรั่งเศสและเยอรมนีได้ร่วมมือสร้างขึ้น อยู่ที่กองบิน ยี่สิบสาม อุดรธานี ประจำฝูงบิน สองสามหนึ่ง นำเข้ามาในประเทศไทยในช่วง ยี่สิบ ปีที่แล้ว จากกองทัพอากาศเยอรมัน โดยเสนอขายให้กับประเทศไทยในราคามิตรภาพ แบบ จี ทู จี หรือรัฐบาลต่อรัฐบาล ที่ผ่านมากองทัพอากาศไทย ได้ปรับปรุงพัฒนาขีดความสามารถเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ เช่น ติดตั้งระบบนำร่องด้วย จี พี เอส ติดระบบพลุแฟร์ เพื่อป้องกันตนเองจากการยิงด้วยขีปนาวุธนำวิถี ปรับปรุงให้สามารถยิงอาวุธนำวิถี แบบอากาศสู่อากาศได้ ปัจจุบัน Alpha Jet ร่วมปฏิบัติภารกิจยับยั้งความรุนแรงของพายุลูกเห็บ และทำฝนหลวง ร่วมกับกรมฝนหลวง และการบินเกษตรอย่างต่อเนื่อง สี่ Northrop เอฟ ห้า ซึ่งถือเป็นเครื่องบินไอพ่นยุคเก่า หรือยุค สามจุดศูนย์ มีทั้ง เอฟ ห้า เอ เอฟ ห้า บี Freedom Fighter และรุ่นอัปเดต เอฟ ห้า อี ประจำการที่กองบิน ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานี ฝูงบินที่ สองหนึ่งหนึ่ง และปลดประจำการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทดแทนโดยยา สามสิบเก้า กิเพรน โดย เอฟ สามสิบห้า ที Tigris ยังคงประจำการต่อไป โดยเป็นรุ่นที่ดัดแปลงโดยกองทัพอากาศไทย ให้อยู่ในยุค สี่จุดห้า เครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า มีประจำการทั้งหมด สี่สิบห้า ลำ ได้มีการปรับปรุง เพื่อติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ และระบบ อีวิโอนิก ระบบป้องกันตัวเอง ระบบเรดาร์ ห้า ที ห้าสิบ Golden Eagle เครื่องบินฝึกหัดของเกาหลีใต้ ภายใต้ข้อตกลงร่วมมือกับบริษัท Lockheed Martin สหรัฐ ไทยลงนามจัดซื้อเครื่องบินฝึกหัด ที ห้าสิบ ที เอช จำนวน สิบสี่ ลำ ตกราคาลำละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท เริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประจำฝูงบิน สี่ศูนย์หนึ่ง กองบิน สี่ ตาคลี ใช้ในภารกิจฝึกบิน และสามารถใช้ในภารกิจโจมตี และขับไล่เบาได้ด้วย มีโครงแบบส่วนใหญ่คล้ายกับ เอฟ สิบหก มีระบบ Embedded Technical Training System หรือ อี ดับเบิลยู ที เอส สามารถฝึกหัดนักบินกับ Simulator ทำการฝึกบินเสมือนจริง ได้ทุกสภาพอากาศ ทำให้ประหยัดงบประมาณในการฝึก ครอบคลุมในทั้งการฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้น ภารกิจการรบจริง และภารกิจเฉพาะรอง ได้แก่ การโจมตีทางอากาศ การค้นหาและการช่วยชีวิตในพื้นที่รบ ทิศทางการจัดหาเครื่องบินรบของไทยนั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นผลมาจากที่สหรัฐเพ่งเล็งความสัมพันธ์ด้านกลาโหมของไทยที่ซื้ออาวุธจากจีนมากขึ้น โดยจากตัวเลขของสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์ม ไทยใช้งบประมาณกว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐในการซื้อเรือดำน้ำสามลำ รถถัง สี่สิบแปด คันจากจีน และยังมีเรือรบอีกจำนวนหนึ่ง ในขณะที่การฝึกซ้อมรบระหว่างไทยกับจีนก็มีมากขึ้น ในอนาคตต้องรอติดตามกันต่อไปว่ากองทัพอากาศไทยจะสามารถดีลเครื่องบินรบจากประเทศไหนเข้ามาได้บ้าง ในช่วงนานาสาระรู้จักกับเทมเพลตเครื่องบินรบอัจฉริยะอ่านใจคนขับด้วยปัญญาประดิษฐ์จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับ
โอ้โหครับผมพี่น้องเอ๋ยขนลุกขนพองเนาะนี่แหละครับผมคือ เครื่องบินของประเทศไทยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เอฟ ห้า อี พี่น้องเนาะ เอฟ สิบหก Gripen นะครับผม โอ้โหเครื่องบินนะครับที่ทำลายล้างนะครับผมหลากหลายลำพี่น้อง งบประมาณการจัดซื้อพี่น้องเอ้ยนะครับหลายพันล้านบาททุกคน คือไม่รวยจริงนะครับก็ซื้อไม่ได้นะทุกคนนะคิดดูนะครับว่าเครื่องบินรบนะแต่ละลำคือ อ่าแรงๆทั้งนั้นนะครับผมเคยไปดูที่กองบินนะครับตอนนั้นเนาะเนี่ยครับแถว อ่าพิพิธภัณฑ์นะครับแถวดอนเมืองนะครับทุกอ่าทุกคนเนาะไปเห็นแล้ว คือแบบ ขนลุกนะครับทุกคนพี่น้องนะนี่แหละครับเมืองไทยเนาะคือด้านอาวุธด้านเครื่องบินนะครับเครื่องบินรบต่างๆเนาะหรือว่าปืนใหญ่นะครับที่ประเทศไทยผลิตขึ้นมาเองพี่น้องอย่างปืนใหญ่นะครับหรือว่าจรวดต่างๆเนาะเรื่องอาวุธรถถังคือเมืองไทยนะครับเก่งในหลายด้านนะทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยจะโอ้อวดนะครับไม่ค่อยจะโม้นะครับนี่แหละถึงแบบ อยากให้เห็นว่าเมืองไทยเขามีดีนะครับมีดีหลายๆอย่างนะแต่เขาไม่โอ้อวดเนาะคือข้างบ้านนะครับ เหมือนเหิมเกิมนะครับพี่น้องคิดจะมาลองดีนะคิดคิดจะมาต่อกรนั่นแหละทุกคน คือเอาง่ายๆเขาก็เขาแบบ ไม่รู้หรือเปล่านะครับพี่น้องว่าเมืองไทยนี่แบบ สุดจัดขนาดไหนนะครับเรื่องของกองทัพเนาะเนี่ยเราเทียบเรื่องของพลทหารนะครับพี่น้องพลทหารไทยมีหลายแสนนายนะครับสี่ห้าแสนนายเนาะแต่ฝั่งของกัมพูชานี่แบบ หลักแสนทุกคนนะเขายังมากล้าพี่น้อง คิดดูนะครับผมแค่ไทยเปิดนะครับวันเดียวเนาะก็ตุยไปหลายรายทุกคนถ้าให้ประเทศไทยต้องใช้เรื่องของเนี่ยครับเป็นเครื่องบินรบนะครับทำลายล้างนี่แบบ ไม่อยากคิดพี่น้องว่าจะขนาดไหนทุกคน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะเครื่องบินรบฝั่งไทยนะครับ รวมๆแล้วเกือบห้าร้อยลำทุกคนติดอันดับพี่น้องยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ของโลกเนาะโอ้โหนะครับ ไม่ธรรมดาทุกคนนะ นะครับผมก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมเนาะขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ